สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเรื่อง Betty Blue กันครับ ภาพยนตร์จะเปิดเรื่องขึ้นมาที่มีภาพการมีเซ็กของชายหญิงสองคน ชายคนนั้นบอกว่าผมรู้จักเบ็ตตี้มาได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว เราเล่นรักกันทุกคืน คำทำนายมักจะบอกก่อนว่าพายุร้ายย้อนกลับไปในอดีต ชายที่ขับรถอยู่นั้นเขามีนามว่าซอก เขากลับมาที่บ้านและเปิดอาหารที่เขาทำขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงเดินมาที่บ้านของเขา เธอวางกระเป๋าลง หล่อนมีนามว่าเบ็ตตี้ หล่อนมาก่อตัวของซอก วันต่อมาชายชรานั่นเขาบอกว่าเมื่อวานฉันเจอแม่นั่นอีกแล้ว และก็เอาผ้าไปวางไว้บนรถ และต่อมาทั้งเบ็ตตี้และซอกก็ขึ้นรถและขับออกไปที่ร้าน ซอกได้ซื้อผักมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเบ็ตตี้ก็ยิ้ม และในคืนนั้นเองเบ็ตตี้กับซอกก็จูบกัน เขาบอกกับตัวเองว่าผมเพียงแค่อยากจูบเธอกับฟัดกัดก้นเธอ วันต่อมาเพื่อนของเขามาหาและซอกก็พาเพื่อนเขาไปดื่มกาแฟ ต่อมาซอกกับเบ็ตตี้ก็ไปทาสีจนเสร็จ ในคืนนั้นเบ็ตตี้มาทำความสะอาดและสำเร็จ ความใคร่ให้ตัวของซอก ต่อมาเพื่อนของเขามาหาแต่แล้วเบ็ตตี้เอาสีมาเทใส่รถและเดินจากไป คืนนั้นเองเบ็ตตี้เจอพวกหนังสือ ซอกบอกว่ามันเป็นบันทึกของเขานั่นก็เลยทำให้ เบ็ตตี้อ่านหนังสือเหล่านี้จนถึงเช้า หลังจากนั้นซอกกลับมาจากการทำงาน เขาพบว่าเบ็ตตี้โยนตะเกียงใส่บ้านของเขา นั่นก็เลยทั้งทำให้ทั้งสองต้องออกจากที่นี่ไปในที่สุด หลายเดือนผ่านไปเบ็ตตี้ก็เขียนหนังสือ เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียน ในคืนนั้นเอง ซอกกำลังเขียนหนังสืออยู่นั้น ลิซ่ามาหา เธอบอกว่าคุณทำอะไรน่ะ แต่ซอกไปบอก และลิซ่าก็หอมแก้มเขา ต่อมาเลตตี้เขียนหนังสือเสร็จ และในคืนนั้นเอง เธอก็เอาต้นฉบับไปใส่ตู้ส่งจดหมาย คืนต่อมาทั้งซอกและเบ็ตตี้ก็ไปทำงานที่ร้านพิซซ่า พอปิดร้านเบ็ตตี้มีปากเสียงกับคนในร้าน จนเบ็ตตี้เอาส้อมมาแทงลูกค้า แต่ซอกเข้ามาห้าม วันต่อมาเบ็ตตี้คิดว่างานเขียนของเธอไม่น่าจะถูกตีพิมพ์ จนเธอพาซอกไปหาบอส เธอเอาเอกสารให้บอสดู และบอกว่านายเขียนไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ผู้ตีพิมพ์เฮงซวย เธอเอา หา เธอเอาหวีนะครับ ฟันเข้าไปที่ ที่ผู้ตีพิมพ์และจากไป ต่อมาเธอได้แลบลิ้นใส่สามีภรรยา ผู้ชรานี้ วันต่อมาซอกก็ไปจัดการคนตีพิมพ์ เขาบอกว่าผมไม่โกรธคุณเรื่องหนังสือหรอกนะ คุณไม่ผิดหรอก เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งกับเธอ ต่อมาก็มีปาร์ตี้ เอ็ดดี้ไปรับโทรศัพท์ และพบว่าแม่เขาตายแล้ว และในคืนต่อมาที่บ้านของเอ็ดดี้ ซอกก็หกล้ม ลิซ่าเห็นก็ตกใจ แต่เบ็ตตี้ก็ขำ และวันต่อมาก็มีคนพาซอกไปดู ซึ่งคนโจรสลัดนั้นพอเห็นไอ้นั่น เขาก็ทำลายไปในที่สุด วันต่อมาซอกได้พาเบ็ตตี้ไปขับรถเล่น และในคืนนั้นเองเบ็ตตี้เกิดอาการคลั่ง เธอชกกระจกและวิ่งหนีไปที่โบสถ์ แต่ซอกก็วิ่งมาทันและพาเธอกลับไปนอน วันต่อมาเขาเปิดร้านเปียโนแต่ก็ขายไม่ได้ และวันต่อมาชายเจ้าของร้านบอกว่าลูกชายเขาอยู่ที่ห้องน้ำเลย และซอกก็เข้าไปช่วยลูกชายเขาไปในที่สุด ต่อมาเมียของเจ้าของร้านเปิดหน้าอกให้เขาดูสื่อถึงความนอกใจของภรรยาของเจ้าของร้าน ซอกจับหน้าอกและจบลงที่ทั้งสองมีอะไรกันในร้าน จนซอกผลักเธอออกมา วันต่อมาเขาเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเล่นเปียโน สื่อให้เห็นถึงว่าเด็กคนนี้อยากเป็นนักเปียโน และคืนนั้นเบ็ตตี้ทำเมคอัพพัง สื่อถึงอาการทางจิตของเธอที่ใกล้จะพังแล้ว วันต่อมาซอกก็พาเอ็ดดี้ไปพักร้อน และในคืนนั้นเขาเห็นเบ็ตตี้ เขาบอกว่าทำอะไรของเธอน่ะ เบ็ตตี้บอกว่าฉันได้ยินเสียง และวันต่อมาซอกก็แต่งหญิงไปปล้น และจากนั้นเขาก็เปลี่ยนชุดและไปที่สุสาน ซอกบอกว่าที่รักมาทำอะไรที่นี่ เบ็ตตี้บอกว่าถ้าฉันตาย ฉันอยากให้คนมาเยี่ยมศพหลุมศพของฉันละบ้าง และวันต่อมาเบ็ตตี้ไม่สนและเดินจากไป ซึ่งมันทำให้ซอกเดินออกมาและเดินไปที่ห้าง เจ้าหน้าที่ที่คนนั้นบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ห้างปิดแล้วครับ ซอกบอกว่าหมายความว่าอะไรไง ขอเวลาแป๊บเดียว ซอกเดินไปเห็นเบ็ตตี้ที่กำลังเล่นกับเด็กอยู่นั้น ก็เลยทำให้ซอกพาเบ็ตตี้หนีออกมาจากบ้านห้างไปในที่สุด คืนนั้นเขาเห็นเบ็ตตี้ที่นอนอยู่และแมวขาวตัวหนึ่งสื่อให้เห็นถึงความใสซื่อบริสุทธิ์ของเบ็ตตี้ วันต่อมาขณะที่เขากำลังจะกลับบ้าน พอมาถึงเขาลงจากรถและพบว่าบ๊อบกำลังทำความสะอาดอยู่ บ๊อบบอกซอกว่าอย่าเพิ่งตกใจใจเย็น แต่แล้วตัวของซอกก็ตกใจ ซอกบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ๊อบบอกว่าเบ็ตตี้ควักลูกตาตัวเอง ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งมันทำให้ซอกกลุ้มใจเป็นอย่างมาก ที่โรงพยาบาล ซอกมาหาเบ็ตตี้ เธอไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น ต่อมาพยาบาลมาหาและบอกว่ามาเถอะค่ะ คุณทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ และในคืนนั้นซอกนั่งสูบบุหรี่และฟังเพลงบอสโนวาอย่างเศร้าใจ วันต่อมาซอกกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เขาบอกว่าเบ็ตตี้เราทำได้แล้ว นิยายจะถูกตีพิมพ์แล้ว แต่กลับพบว่าเบ็ตตี้กลายเป็นผักไปแล้ว เขาบอกว่าไอ้เลวเอ้ย เขาบอกเบ็ตตี้แต่เธอก็ไม่ตอบจนพยาบาลเข้ามาห้ามตัวเอกของซอกไปในที่สุด ต่อมาหมอได้บอกข่าวร้ายว่าอาการของเบ็ตตี้ร้ายแรงเป็นอย่างมาก หมอรับรองไม่ได้ว่าเธอจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่ อดทนไว้นะ ปฏิกิริยาทางเคมีจะเห็นผลระยะยาว แค่การรักษาด้วยกระแสไฟฟ้ายอมเห็นผลทันตา อย่าไปใส่ใจไอ้เรื่องโกหกทั้งละ ไอ้แหล่วิธีนี้ไม่อันตรายเลย ซอกบอกว่าผมจะพาเธอกลับบ้าน หมอก็บอกว่าพูดเป็นเล่น เด็กคนนั้นเป็นบ้านะ จะเป็นผลอันตรายต่อตัวของเธอเอง เงียบไปเลย ซึ่งตัวของซอกก็บอกว่าเป็นเพราะยาของหมอต่างหากที่ทำให้เธอบ้าใช่ไหม ยาบ้าๆของหมอสร้างความฉิบหายให้จิตใจของเธอหลอน และสุดท้ายซอกก็ถูกพาออกจากโรงพยาบาล และออกไปจากโรงพยาบาลไปในที่สุด ซอกได้ตะโกนว่าเบ็ตตี้ แต่สุดท้ายก็โดนไล่ออกไปในที่สุด เขามานั่งที่ชายหาดเพื่อความเหงา ซึ่งเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว และในคืนนั้นซอกก็กลับไปแต่งหญิงครั้ง เขาเดินไปที่โรงพยาบาล พอเขาเข้ามาที่โรงพยาบาล และเข้าไปที่ห้องของเบ็ตตี้ ซอกก็ได้มานั่งที่ตัวของเบ็ตตี้ เขาถอดวิกออกมา แล้วก็บอกว่า แล้วก็ถ้อยคำที่แหววขึ้นมา หาน้ำตาลไม่เจอเว้ย แต่เบ็ตตี้ไม่ตอบ สุดท้ายเขาเอาหมอนมากดหน้าของเบ็ตตี้ เพื่อจบชีวิตความเจ็บปวดของเธอ และเบ็ตตี้ก็ได้ขาดอากาศหายใจตายไปในที่สุด ต่อมาเขากลับไปที่ร้านเปียโนของเขา เขานะครับได้เล่นเปียโนสื่อให้เห็นถึงว่าเขาได้คิดถึงตัวของเบ็ตตี้ ซึ่งการเล่นเปียโนของเขานั้นมันค่อนข้างจะไพเราะเป็นอย่างมาก เขาดูรูปที่เขาถ่ายไว้กับเบ็ตตี้ และเขาก็คิดถึงตัวของเบ็ตตี้เป็นอย่างมาก จนต่อมาขณะที่รับประทานอาหารอยู่นั้น และทำงาน เขาได้เห็นแมวขาว ซึ่งมันทำให้เขายิ้มออกมาเป็นในที่สุด และกลับไปทำงานต่อ และภาพยนตร์เรื่อง Betty Blue ก็จบบริบูรณ์ครับผม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในงานชั้นครูของชองชักเบเนกเลยทีเดียว ผมเคยดูหนังของงานของชองชักเบเนกอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่าดีว่า ซึ่งเป็นหนังที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหนึ่งในหนังแจ้งเกิดของเขาเลยทีเดียว ซึ่งชองชักเบเนกปัจจุบันเขาก็เสียชีวิตแล้วนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังอาร์ตอาร์ตนะครับ ใครอยากดูก็สามารถหามาดูได้นะครับนั่นเอง แต่ต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างจะ สิบแปด บวกนะครับนั่นเอง โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสาม คะแนนเต็ม สิบ นะครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย